เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ผมในวันเช่นเดิมนะครับผมก็วันนี้เราจะมารีวิวตัวของน้องซีรีส์นะครับผมอ่าก็ขออภัยถ้าอ่าน ผิดอ่านถูกอะไรต้องขออภัยเรื่องจริงนะครับผมอ่าซึ่งส่วนตัวผมเพิ่งอัพ skill มาเต็มนะครับแล้วก็ใส่ rune มาประมาณหนึ่งแล้วถามว่า rune ทำยากไหมจริงๆไม่ยากมากครับผมแต่ว่า stat ต้องบึ้มประมาณหนึ่งนะครับผมอ่ะก่อนจะไปรับชมเนื้อหาขอฝากไว้ด้วยกับสปอนเซอร์ใจดีของเรานะครับผมใครที่สนใจในเรื่องการเติมเกม Summoners War ราคาที่ถูกกว่าเติมเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่เลยครับผม พาวเวอร์เพย์ ลิงก์อยู่ข้างล่างนะจ๊ะสนใจแพ็คไหนทักไปถามได้เลยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมบอกว่ามาจาก wankung ด้วยนะแล้วก็ที่สำคัญครับผมนี่สปอนเซอร์ เจ้าดีเจ้าดังของเราครับผมยายใหม่ซื้อฟาร์มนะครับใครที่สนใจเรื่องการคอนเทนต์เกม Summoners War ต่างๆนะครับผมรวมถึงเรื่องการพาฟาร์มนี่แหละครับผมยายใหม่ซื้อฟาร์มนะครับผมลิงก์อยู่ข้างล่างนะจ๊ะทั้งสองเจ้าเลยไม่ว่าจะเป็น พาวเวอร์เพย์ แล้วก็ตัวของยายใหม่ซื้อฟาร์มนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างนะจ๊ะแจ๊ะๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวของ มอนเตอร์ที่เป็นตัว อ่าซีรีส์ธาตุลมก่อนว่าเอ้ยตัวของน้องเองอ่ะมันเป็นยังไงบ้างแล้วเก่งไหมนะครับผมอ่ะอธิบายอย่างนี้ก่อน skill ที่หนึ่งของน้องนะครับเป็นการโจมตีสองครั้งซึ่งการโจมตี แต่ละครั้งเนี่ยมันจะแรงตามความเร็วยิ่งเร็วก็ยิ่งแรงนะครับและที่สำคัญคือ skill หนึ่งสามารถแจก rebuff ฉลับได้ด้วยถือว่าเก่งมากนะโจมตีเร็วนะครับผมเออยิ่งเร็วยิ่งแรงแล้วก็แจก rebuff ฉลับได้ด้วย skill ที่สองครับผมเป็นการโจมตีเป้าเดี่ยวครับมีโอกาสถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการที่จะเป็นการตีแบบเมิน def นะครับ skill เนี้ยแรงตามความเร็วของเราด้วยยิ่งเร็วก็ยิ่งแรงนั่นเองนะครับแล้วก็ skill ที่สามครับ skill climax เลยเป็นการโจมตีศัตรูทุกตัวนะครับผมอ่าสองครั้งครับผมการโจมตีเนี่ยจะเป็นการแจกในเรื่องของ rebuff slow ให้กับอ่าศัตรูด้วยนะครับผมเอาง่ายคือตีแล้วก็แจก slow ได้นะครับผมที่สำคัญคือจะเป็นการเพิ่มเกจให้ตัวเองเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าตัวของเป้าหมายหรือศัตรูเนี่ยมีเกจที่ช้ากว่าเรานะครับผมประมาณนั้นนะฮะโอ้โหคือแบบเอาง่ายคือ skill สามนะตีปั๊บเนี่ยเกจเต็มนะครับผมประมาณนั้นเลยตีปั๊บเกจเต็มแล้ว skill สองได้เลยทันทีนะครับผม lead นะครับผมเป็นการเพิ่มความแม่นยำในคอนเทนต์อ่า กิล สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตัวนี้จริงๆก็ base stat ไม่แย่ rune ที่ผมใส่เป็น rune Swift นะครับผมแล้วก็ rune crit rate นะฮะประมาณนี้นี่บึ้มๆประมาณนี้เลยนะฮะอ่าเดี๋ยวให้ดู stat รวมจะได้เห็นภาพง่ายๆก่อน อือฮึ ประมาณนี้นะครับบึ้ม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  ประมาณนี้จ้า แล้วก็ artifact ครับ artifact ผมใส่เป็น skill สอง crit damage นะครับหนักๆนะครับแล้วก็จะเป็นตัวของ damage ธาตุนะครับผมแล้วก็การตี critical นะครับผมเวลาติดที่มันจะแรงขึ้นนะครับผมประมาณนั้นละกันเนอร์ artifact ประมาณนี้ครับไม่แย่แล้วก็ไม่ได้ดีจนเกินไปครับผมอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาลอง test damage ดูก่อนว่าเอ้ย damage ของน้องเนี่ยมันมันเป็นจังไหนแน่นะครับผมอ่า ลอง test ดามง damage ดูนะครับผมชึบ ขออนุญาตพาฟาร์มแป๊บ จริงๆตัวนี้ผมเอามาทำเป็นคลิปนะครับ เอามาทำเป็นแบบจังหวะคลิปเลยนะผมอ่ะอันนี้คือ skill ที่สองครับผม สี่หมื่นสามพัน ตีที สี่หมื่นสามพัน โคตรเจ็บนะครับ แล้วก็ skill สามจะทำหน้าที่แบบนี้ปึ๊บ skill สามมันไม่ได้แรงเวอร์เพื่อนๆบึ้มนะครับผม skill สามมันไม่ได้แรงแบบเปรี้ยงป้างมากนักนะผมจริงก็ส่วนมากจะดีที่ skill สองซะมากกว่าครับ skill สามไม่ได้แบบบึ้มมั่มขนาดนั้น skill สองนี่แรงนะผม สามหมื่น กว่าก็ถือว่าไม่แย่นะผม สามหมื่น สี่หมื่น นะครับ ชึบ ประมาณนี้ ไหนดู ปาดปาบ แล้วก็ตีปืบปืบนะฮะปืบปืบ รู้มือนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม ปืบ ปืบอ่ะฮะ เกรดเกรดเต็มนะครับ บอกเลยว่าเกรดเต็มยังไงก็เต็มเต็มแน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปืบนะฮะ สี่หมื่นหนึ่ง ถ้ามี buff slow ดีๆมันความไวมันประมาณเนี้ย เล่นสามรอบศัตรูเพิ่งได้ออกอะประมาณนั้นนะครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาโซโล่ดูว่าเอ้ยถ้าไปคอนเทนต์พวกตีคนจะเป็นยังไงบ้างนะผมจริงๆต้องบอกก่อนว่าอันนี้มันยังเล่น <laughs> คอนเทนต์ war กับ อาร์ ที เอ ไม่ได้นะทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนมันเล่นยังไม่ได้นะผมทุกคนยังยังเล่นไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะอันนี้บอกก่อนดื้อนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวของ เอ่อทีมอารีนากันดูว่าจะเป็นยังไงเน่ที่มันเล่นไม่ได้เพราะผมยังไม่ได้บิว rune ให้น้องแล้วก็ยังไม่มี case study ที่แบบเราศึกษาแบบเต็มๆนะครับผมมาต้องขออภัยด้วยจริงๆนะฮะเอาเป็น monster แบบจิมโบะจิมโบะทุกคนไม่ได้แบบแข็งมากแล้วก็ไม่ได้อ่อนจนเกินไปนะครับเอ่อใครดีอีกตัวหนึ่ง Frankenstein อ่าประมาณนี้แล้วกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะ reset เป็นตัวที่ มันตัวนี้มันไวเกินนะครับผมตัวนี้มันไวเกินไปอาจจะแบบสลัดอาจจะไม่ทัน <laughs> สลัดเราอาจจะไม่ทันดังนั้นเนี่ยผมจะเล่นเป็นตัวคู่จินนะครับผมจินน้ำนะโพล่าลมจินน้ำอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่าเล่นไปทางแบบเร็วๆสร้างบงสร้าง buff ประมาณนั้นนะครับ จินน้ำจินน้ำ rune บอคบเดอร์ขออนุญาตใส่ rune ไฟแป๊บนึงก่อน rune ไฟ speed บึ้มบึ้ม เดี๋ยวค่อยดึง rune คืนนะครับผมอ่ะมา ประมาณนี้นะครับแล้วก็เอาลีดเป็น เอ ที เค หน่อยลีด เอ ที เค ธาตุน้ำแบบคือลือคือลือหน่อยเพื่อน ใครดีน่าลีด เอ ที เค ธาตุน้ำแบบบึ้มบึ้มโอ้ยโพล่าโพล่าน้ำไงโพล่าน้ำลีด เอ ที เค แบบบึ้ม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  นี่ เรามาดูกันว่า damage ของมันจะจ้วงทีขี้แตกไหมนะผมอ่ะก็โพล่าลมเปิดนะครับโพล่าลมลบปุ๊บแล้วก็จินเร่งนะครับผมอ่ะเดี๋ยวดู โพล่าลมปึ๊บ จินเร่งขึ้นมา ปึ๊บประมาณนี้ครับผมทีนี้เรามาโฟกัสที่ skill สามก่อน skill สามเสร็จแล้วค่อย skill สองนะครับผมอ่ะมาดูกันช้าๆชัดๆนะผม skill สามมันไม่ได้แรงมากครับผมปึ้มอันนี้จะเป็นการแจก slow นะครับผมอ่ะปึ๊บแล้วก็ตีปึ้มเห็นไหมเป็นการแจก slow นะครับผมทั้งสอง skill เลยเออทั้งสองครั้งเลยนะฮะ stun มานี่ฮาลั่นเลยนะเนี่ยมันจะได้เกรดนะผมมันได้เกรดเต็มก็จริงเพื่อนๆแต่ว่ามันไม่ได้เป็นการเหมือนคล้ายๆกับว่าได้แทรก turn นะมันแค่ได้เกรดเฉยๆนะครับเพื่อนๆอันนี้บอกก่อนนะแค่ได้เพิ่มเกรดเกรดมันเต็มร้อยก็จริงแต่ว่าเรื่อง turn order ต่างๆเนี่ยมันก็จะอยู่ในรูปแบบของที่แบบตาม pattern ของมันนั่นแหละนะครับผมทีนี้มาดูกันว่า skill ที่สองของเราเนี่ยจะสามารถจิ้มตัวนี้ตายได้เลยหรือเปล่านะผมอ่ะดูกันนะครับผมปึ๊บ ไม่ตาย ไม่ตายครับผมมันมีโอกาสแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนที่มันจะ ignore นะครับผมมันมีโอกาสแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ ignore ถ้าจะให้ดีคือ skill สองต้องถ้าถ้าจะให้ดี skill สองคือมันต้องร้อยเปอร์ครับผมทุกคนต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับไม่งั้นเล่นยากแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนี่เดี๋ยวเรามาลองจิ้มดูว่าตัวอื่นมันจะ ignore ไหมดูนะ หมื่นห้าพัน ไม่ ignore ด้วยครับผมโอ้โหแบบ damage กึ่มมากนะ damage กึ่มเท่เนี่ย มี เพิ่มเติม เพื่อสร้างความเสียหาย อ๋อโจมตีศัตรูเพื่อสร้างความเสียหายพลัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนตอนแรกผมนึกว่า ignore def แต่ว่ามันก็ไม่ได้ ignore นะมันเบามากเลยครับผมอืม มันเป็นการเมิน def เนี่ยมันเป็น ignore นี่แต่ทำไมผมตีไม่ไม่ ignore สักทีวะ speed ผมก็ไวอยู่นะเพื่อนๆมันไม่ได้ช้านะฮะ <laughs> ผมเมื่อกี้ผมถึงต้องมานั่งอ่าน skill อีกครั้งหนึ่งอ่ะคุณคุณคิดสภาพดูแบบ skill เรา มันมีอะไรผิดพลาดจริงๆใช่ไหมถามว่ามันถ้ามัน ignore มันจะดีกว่านี้ครับแสดงว่ามันต้องมี buff speed สินะแบบบึ้มๆอ่ะ อาจจะต้องเป็นการแจก slow ก่อนปึ๊บ ปึ๊บจริงๆมันควรที่จะลดเกรดไปด้วยนะอันนี้เรื่องจริงมันควรที่จะลดเกรดไปด้วยครับผมจากใจเลย อือฮึ อ่ะเดี๋ยวฆ่าไอ้พวกฆ่าแบบลูลูให้มันตุยตุยก่อนแล้วกันนะครับผมดึงกูติดอีก อีหอย ปาบตายขี้แตกไปซะอันนี้คือมันมี slow อยู่บนหัวนะครับเพื่อนๆอ่าเรียบร้อย จิกไข่ทีกูไปก็ได้จิกไข่ทีไปหวั่นก่อนละกัน เมื่อกี้ผมถึงกับต้องมานั่งอ่าน skill ครั้งหนึ่งว่าเออ skill สามมัน มันมันมันใช่ใช่ไหม <laughs> เออ skill สองมัน ignore ใช่ไหมทำไมมันไม่ ignore วะอะไรเงี้ยถึงขั้นต้องมาอ่าน skill ซ้ำอ่ะทุกคนคิดสภาพดูดิของแท้ นะฮะปึมปึม โอเค เรามาตีกันว่ามันจะ ignore จริงไหมนะผมทุกคนอ่ะอันนี้คือศัตรูเนี่ยมี slow บนหัวนะครับยังคือแบบมันช้ากว่าเรามากๆแล้วมันรู้ว่าเราจะ ignore ไหมปื๊บ สามหมื่นสามหมื่นสองอุ้ยแรงนะอันนี้คือมันเป็นการตีแบบเมิน def ก็จริงทุกคนแต่ว่ามันไม่ขึ้นว่าเป็นการตีทะลุ def นะครับผมเออจะถามว่าดีไหมดีนะอุ้ยสามหมื่นสามหมื่นสองก็ไม่ได้แรงมากนะ damage ก็เฉยๆอะสามหมื่นสอง damage ผมว่า กึ่มมากเลยอะจริงๆถ้าพูดกันตรงๆนะฮะอ่ะไหนดู ปืบสองหมื่นนะฮะยูโอ้น้ำตาจะไหล เห็น damage แล้วกูท้อ เห็น damage แล้วท้อแท้ ปืมปืมนะฮะ ประมาณนี้ ถามว่า คะแนนเต็มสิบให้เท่าไหร่ ผมให้ห้าแล้วกัน มันมันเหมือนกับ skill มันไม่ได้เก่งมากทุกคน มันมันเล่นได้เฉยๆอะแต่ว่าเอาตัวอื่นไปแทนดีกว่าครับผมจริงๆ ผมรู้สึกว่ามันเล่นได้เฉยๆครับ ถ้าถ้าตัวนี้ผมให้ห้าเลย ถ้าจะให้มันเล่นได้จริงๆอะ skill สองต้อง ignore ร้อยเปอร์ทุกคนจริง skill สองต้องแบบตีทะลุ def ไปเลย อันนี้คือถึงจะน่าเล่น แล้วก็ skill ที่สามอะอย่างน้อยคือแจก slow พร้อม stun อะโอเคได้อยู่ แจก slow พร้อม stun คือมันไม่ได้เป็นการดูดเกรดเพื่อนๆคือเกรดเราขึ้นก็จริงเว้ย แต่ว่ามันเป็นการเหมือนคล้ายๆกับตีปั๊บเนี่ย คือถ้าจะให้ดีคือเป็นการดูดซับเกรดดีกว่า ใช้คำว่าดูดซับเกรดดีกว่าครับ อย่างน้อยทำให้ศัตรูเกรดมันลดด้วยจริงปะแล้วเกรดเราจะเพิ่มขึ้น ผมมองว่าตัวนี้คะแนนผมให้ห้ามันยังปรับ มันต้องไป มันต้องปรับต่อไปอีกเยอะครับ ไม่งั้นเนี่ยเล่นยากมากๆนะครับผมสำหรับตัวของซีรีส์ธาตุลมนะครับผม อืม ก็เล่นยากอยู่เหมือนกัน ถ้าใครที่มีตัวนี้ผมว่าเพลินผ่านไปก่อนก็ได้ อันนี้จริงๆต้องบอกก่อนว่า เราไม่ได้มาอวยมอนนะเว้ย มันเป็นการรีวิวว่า เอ้ย monster ของตัวนี้มันเก่งไหม ใช้งานยังไงบ้างนะครับผมเล่นแบบไหนยังไงครับผมดีก็บอกว่าดี ไม่ดีก็บอกว่าไม่ดีนะครับผม ซึ่งไม่ได้แบบเป็นการอวยมอนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม see you next time นะจ๊ะ แจ๊ะแจ๊ะ